มาถึงช่วงนี้คุณผู้ชมครับ จะเป็นช่วงของแม่ไม้มวยไทยที่สุดสาครจะมาสอน ขอสักประมาณ 5-6 แม่ไม้มวยไทยเอาแบบเด็ดๆคุณผู้ชมทางบ้านถ้าดูแล้วจำไว้ก็จำไว้แล้วลองเอาไปใช้ดู แต่ไปใช้ป้องกันตัวนะฮะไม่ได้ไปใช้ต่อสู้กันธรรมดานะอ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวมันแน่ไปพบกับพวกเขาได้เลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมสุดสาครสอกินมีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำแม่ไม้มวยไทย 5 ท่าให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับโอเคครับมาชมท่าแรกกันเลยครับท่าแรกมอญยันหลักครับ ท่านี้เป็นการป้องกันตัวคือจากลูกถีบครับจากคู่ต่อสู้จะมาเตะเราเราถีบก่อนครับเขาเรียกว่ามอญยันหลักครับผม ท่าที่สองครับเถนกวาดลานครับ ท่านี้คือสำหรับเราเตะตัดล่างสำหรับคู่ต่อสู้จะเตะ ที่ลำตัวเราเราสามารถที่ว่าเตะตัดล่างให้คู่ต่อสู้ล้มได้ครับ โอเคครับสำหรับท่าที่3เป็น ท่าศอกกลับครับ ท่านี้สำหรับ ป้องกันตัวและ ลุกในเวลาเดียวกันครับ ศอกกลับสามารถทำให้คู่ต่อสู้น็อกได้เลยทีเดียวครับ โอเคครับท่าที่4ครับ เข่าลอยครับ ท่านี้เป็น เข่าแต่เราก็โดดเข้าไปเพื่อลุกคู่ต่อสู้เพื่อคู่ต่อสู้มันยังไม่ทันตั้งตัวครับผม ท่าที่5ท่าสุดท้ายครับ ปักษาแวกวังครับผม ท่านี้สำหรับศอกครับคู่ต่อสู้เดินเข้ามาหาเราเราปัดแขนแล้วก็ฟันศอกครับ และทั้งหมดนี้ คือแม่ไม้มวยไทยทั้ง 5 ท่าที่มาแนะนำในวันนี้ครับ
เป็นไงครับคุณผู้ชมครับ นั่นคือแม่ไม้มวยไทยจากแชมเปี้ยนไทยไฟท์เอ็กซ์ตรีมนะ สุดสาครสอฟินมีนี่แน่ก็ยังไงก็จำท่าไว้แล้วกัน เอาไปเป็นแบบว่าท่าศิลปะป้องกันตัวหรือศึกษาไว้ แต่อย่าเอาไปใช้แบบเล่นไปทั่วนะ เดี๋ยวมันเกิดอันตรายได้ต้องดูไว้ด้วยแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าพบกับตีดีกว่า มาดูการชกลมชกนวมของตีว่าจะดีขนาดไหน ฝึกมาตั้งนานหลายเบรกแล้ว เจอแน่นอนครับ